จ้ามื้อนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้าเดินชมมหาสมบัตินะคะ ขอโทษนะคะ ยังไม่เปิดโอ๊ยเปิดไมค์แล้วจ้ะ เดินชมมหาสมบัติจ้ะ นี่ดู สมบัติพญานาคสมบัติล้ำค่าถ้าหากผู้ใด นี่จ้ะ ขอ ขอทองได้ทองขอเงินได้ทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ สาธุเด้อผู้ขาขอทั้งเงินทั้งทองนั่นล่ะ มา หายเงินหายคำหายทอง เดินชมสมบัติ นี่ โอ้โหเบิ่งทองเลยจ้ะทองเต็มเลย นี่ หายเงินหายทอง อยู่ในนี่เต็มเลยนี่ นี่เราจะเฮ้ามาขอพรเพิ่น สมบัติอืม ประตูเปิดทางเข้าพญานาคใช่ไหม อือหือ เป็นจังไดจ้ะ อันนี้กองทองกองเงินเพิ่น อันนี้ก็คือ เป็นประตู ดู ขอนี่เด้อให้ผู้ขาได้คือกันกับอันนี้เด้อ หีบเงินหีบทองจ้ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ประตูอะไรนะคะ ประตู เพื่อจะ เปิดเข้าไปเอา เปิดไปไปสวรรค์แล้วก็มหาสมบัติ สาธุเด้อค่ะสิเปิดเข้าไป ให้ได้สมบัติพระสถาน บุญบารมีผู้ขาสร้าง แต่ศาสตร์ปางใดก็ตามขอให้เกิดบุญเกิดกุศล สมบัติ นี่คือมหาสมบัติ อันนี้ก็คือทอง อันนี้ก็คือเงิน สาธุ อันนี้ทองนะคะ เด้อผู้กามือนี่อ้างคุณปารีได้มาขอเพิ่งใบบุญบารมี อยู่ที่นี่ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลสาธุ ว่าเหตุหยังทำหยังเหตุดีแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปตรงจุดนี้ก็พอแล้ว
อยู่ออกทางเก่า
เอาออกทางเก่าไม่ได้ป่ะ เอา อุ้ยตาย
เอา ออกกันผิดตัวเจ้ากันหรอ
จำบ่ โอ้โห เอาปิดหีบสมบัติไว้ก่อนจ้ะ ถ่ายเรื่องไป สมบัติพระสถานแมนเมิดจ้ะคุณ โอ้ คุณ ฮอดสุดพญานาคนะจ๊ะเอาโอเคจ้ะวันนี้มาขอพรอยู่ที่นี่ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ที่ได้สมบัติกับบ้านกับเมืองจ้า สาธุน้ำกันเด้อจ้ะ สาธุมื้อนี้ผู้ขานางคุณปาลีภูมิประมาณได้มาขอพรขอพึ่งบริบาลมีอยู่ที่พระธาตุพนมเด้อจ้ะ ว่าสิเฮ็ดดีทำดีเฮ็ดหยังในสิ่งที่ดีแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณตรงจุดนี้ของพระธาตุจงปกปักรักษา คุ้มครอง ผู้ขาและ ผู้บุญบารมีผู้ขานางคุณปาลีภูมิประมาณนักธรรมภูมิประมาณชัยพุทธภูมิประมาณพร้อม หลานผู้ขาเด้อ ผู้บุญบารมีได้ให้คุณได้สาธุ นี่ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็มีคนมา ขอพร เยอะนะคะ อยู่ที่พระธาตุพนม บางทีเมืองนองเพิ่นก็มาหลายเพราะว่าต่างส่งต่างชาติเพิ่นก็มาจ้ะ อยู่ที่นครพนม พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะคะ โอ้โห ช่วงปีใหม่น่าจะเยอะกว่านี้นะ
จากมหาลัยขอนแก่นนะครับ เออใครอยากให้ลูกหลานเป็นหมอเป็นอะไรต่างๆบทบาทก็
อืม Yeah. ใช่
มันสีวูบแล้วคน เออ
โอ้โห พระธาตุพนมนะคะ ถ้าใครไม่ได้มาก็ร่วม สาธุการด้วยกัน วันนี้ บรรยากาศท้องฟ้ากับพระธาตุพนม สวยมากค่ะ ร่วมขอพรด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านหน้าค่ะ
ขวามือ
<laughs> ยังอะค่ะเดี๋ยว
แต่ได้เป็นบุญได้เป็นกุศล
มากับลูก
ศรัทธามากเลยพี่น้องจากจังหวัด สุดประตูเมืองงามแห่งนี้ สิบเอ็ดประตูเมืองงามเรืองนามพระสูงใหญ่
อืม จุดมุมนี้สวยมากค่ะ
เทพ บุญพระเวทประเพณีพี่น้องมหาเจดีย์เข้าเมืองคนงามที่เป็นบุญตลอด ก็คือใหญ่ขึ้นตัว ในสถานก็ขอบคุณ สามตัวได้รับผู้ของผู้ ที่ว่าไปต้อง
พระธาตุพนม
ถือร่วมกัน
สวยมากค่ะวันนี้ผู้ใดบ่ได้มากค่ะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ พอดีใกล้จะ มีกิจกรรมอยู่ที่พระธาตุพนม ทุกคนก็ให้ความสนใจมากนะคะ ใกล้จะปีใหม่ทุกคนก็มาขอพรอยู่ที่พระธาตุพนม จุดนี้นะคะ
ถือในวางที่ออก คือนี่สิ่งที่ดีที่งามมาแต่อดีตกาล แต่มาเกิดเป็นสมัยให้ปัจจุบัน